ครับสวัสดีครับช่องตาหลวยพาเพลินครับ มื้อนี้ เดินทางไกลครับ ใช้เวลาเดินทางก็ หลายชั่วโมงอยู่ ตอนนี้อยู่จังหวัดหนองคายครับอำเภอท่าบ่อตำบลน้ำโมง อยู่ที่บ้านหนองแวงครับ เป็นอย่างตาหลวยคือเดินมาบ้านหนองแวงครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศรอบข้างๆก่อนครับมื้อนี้มาทำบุญ100 วันเนาะ ของ ป้ามี่นะครับ แม่เฒ่า ของเฒ่าแก่ให้สาขาซีเป็นแม่ของเจนงนะครับ มาทำบุญน้ำเพิ่นนะครับทำบุญ100 วันนะครับ
ครับ
ก็ อยากพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ มีของดีของอำเภอท่าบ่อ นะครับสิให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่ามีหยังเนี่ย
ครับ
ครับ ช่วงนี้ก็ ไปเบิ่งบรรยากาศ
เตรียมงาน
บริเวณครับผมเพิ่งมาฮอด
เออ
มาฮอดลงรถแล้วก็เป่าออกมาเป็นควันไปเลย อากาศเย็นอยู่ครับอากาศเย็นอยู่
เออ
ไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ
อ่า ตามตัว
ครับ
ห่วย
ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนี่ยเฮ็ดต้อนรับพี่น้อง นะครับ เพิ่นกำลังยุ่งอยู่เลยนะ เอา สวัสดีเฒ่าแก่ไง
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ซ่องไอ้
นี่ เจ้าของงานเจ้าของงาน
บ่
ครับครับ
ซ่องไอ้
<laughs>
ผ้ารวย ตาหลวยผ้าเพิ่นโอ้ โอเคโอเคครับ
เออ
อันนี้เจ้าภาพเจ้าภาพเจโน่งครับเจ้าของงาน
ครับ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 
โอเคครับ
ครับครับ
โอ้
เพิ่นกำลังยากอยู่ตอนนี้
เอากำลังยากเตรียมของ
อันนี้เฮ็ดหยังเนี่ย
โอ้ยเจี๊ยบข้าวต้มข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ใช่ล่ะ
ข้าวต้มหมูข้าวต้มหมูข้าวต้มหมู
นี่แหละครับ
ขนมจีน
ข้าวต้มหมู
โอ้
ข้าวต้มหมู
พุ่นไทยหมูพอดีกัน
ต้มหมู เออ
สับหมู
หมูเพิ่นกำลังสับหมูครับตอน
อืม
ไปเบิ่ง ข้างๆก่อนเอ้าเมื่อกี้กำลังเห็นหมูหลายๆไปใส่เบิดล่ะ ใส่ เอาลงหม้อไปแล้วบ่
อ๋อครับ
อันนี้ไม่ยังเนี่ยข้าวต้มหมูบ่เนี่ยนี่ครับเนี่ยโอ
เออ้
ยนี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ กา นี่แหละแต่ละพื้นที่มันก็บ่คือกันการทำบุญเนาะ ทั้งนี้เพิ่น ของการทำบุญนะครับอาหารหลาย
อืม
อาหารหลายครับอาหารหลายอย่างสวัสดีครับสวัสดีครับ มาเบิ่งนะพี่นะเบิ่งบรรยากาศ บริเวณงานเพิ่นนำเนี่ย กำลังหนึ่งเข่าครับ
นี่ยังเลยเนี่ย
ของดีตามอำเภอท่าบ่อ
ใช่ล่ะ
อันไหนเนาะเนี่ย อันเดียวกันบ่ อันเดียวกันที่หนึ่งไปเมื่อกี้เนี่ยบ่ ครับ ข้าวต้มหมูครับ
โอ้ต้มหมู
ข้าวต้มหมูนะหรือว่าไง
อืม
ข้าวผัดหมูเพิ่นกำลัง
อืม
โอ้ได้บรรยากาศเลย ไปเบิ่งของดีอำเภอท่าบ่อเฮาทางหุ่นทางหุ่น
โอ้ เออไปตั้งพุ่น
โฟกัสอยู่ทางหุ่นครับ
เออ
มีของดี
ของดี
มีของ ครับ
ใช่ล่ะของดีอ่ะ
ช่วงนี้ก็มาเบิ่งฝั่งนี้นะ โอ้ย
คือว่าของดีของเด่น
ของกินทบ พอดีมาฮอดครับหิวข้าวเพิ่นว่าหิวข้าวเพิ่นก็เลยเอาเนี่ย
ยังล่ะ
อาหารเสือโคร่งบ่
อาหารยังวะเนี่ย
นี่เด้อ
โอ้อาหารสิงโต
สิงโต
อาหารสิงโตบ่
โอ้ยเสือโคกกันเลยเนาะ
เสือโคร่งก็มักคือกันเด้อเนี่ย
นี่เอา
แล้วแต่คนที่นี่นะ
โอ้
เอาซะก่อนเอาจังหน่อยกันใส่ละน้ำจิ้มเนี่ย
ปาด
นะครับ มาฮอดหิวข้าวหิวข้าวเพิ่นได้จัดให้เลย
จิ้มกับขม เอา
ครับ เอาบ่คุณนาย
กินแล้วเด้
มักเด้อเนี่ย เอาเพิ่งมาฮอดกินแล้วเนี่ย <laughs> เอาโชว์เพิ่นได้ครับในของมักเพิ่นว่าตับๆเนี่ย
โอ้ยเอาซอยจุ
มาเขาไม่ใกล้มันนะ
เออ โอ้ครับ
มาเบิ่ง
เบิ่งคุณนายกินตับกัน
ไอ้แนะนำไอ้
คุณได้สีแดง
อาสารย้วนได้ไหมไอ้อาหารย้วนได้ไหม
นี่เดี๋ยวสิว่าเนี่ย
ใส่ละ
เออนี่
นี่กำลังจะว่านี่
กำลังสิบอกอยู่ว่าเนี่ย
เลือดแปลงแล้วก็มี
ใส่เบิ่งดู
นี่เดี๋ยวนี่เจ้าแก่ให้เจ้าภาพเป็นจัดการให้
เลือดแปลงหนองคาย
มา
ของดีอำเภอทบครับเนี่ย
โอ้
เลือด
บ่แม่นขนมสั้นผมที่แรกผมว่าเป็นขนมสั้นนะ
ดังดังดังของตะบอ
เออ
เดี๋ยวกินยังไงนะครับ ผมก็ครั้งแรก
เออ
ไอ้ที่เห็นนี่คือเลือดมันวะ
เลือด
เลือดสดๆเลือดสดๆ
เลือดดิบ แต่ว่า ข้างในมันสุกแล้วพวกเนื้อไอ้หมู
นี่คือส่วนผสมส่วนประกอบนะ
อืม
ทวนมา
ถั่ว
นี่ครับ
เดี๋ยว
ตับ
ต่อไปเป็นยังไง
ตับลวก
ไอ้ถุงเมื่อวานเนี่ยไอ้ที่มาให้ใส่ปลาอยู่ทางไหน
ตับ
บีบมะนาวใส่นะ
เอา
มี
บักเน่าอยู่ครับเน่า
เบาเรื่องสิ้นหลอดน้ำเห็นน้ำเนี่ย
เห็นไหม
สิ้นหลอด
เนี่ยครับนี่ครับ
ซีหลอดบอกมาเลย
เดี๋ยว
เอาไม่ยังล่ะ
โอ้ มีอุบัติเหตุหน่อยนึงฟังนั้น
มันลูก
เพิ่นอยาก
ใจนิดหน่อยนี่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 มาแล้วของท
ฮะ
โอ้
บ
โอ
เอานี่มันยังอีกแล้วปะเนี่ย
ของ
้
แหนมอันนี้แหนมเขาเรียกแหนมแต่ว่าเรา
แหนมทบ
บ้านส้มมันส้ม
โอ
ส้มหมูส้ม้เนื้อ
แหนมทบ
แหนม
ของทบ
ของทบนี่มีของดีหลายแนวครับของดีหลายแนวบ่ว่าสิเป็น
นี่สิ้นหลอด
บ่ว่าสิเป็นหมูย่อ
เอ๊ะสิ้นหลอดอีก
สิ้นหลอดก็มีอ่ะ
ระดับหนึ่งหมูยอระดับหนึ่งหมูยอ
ครับ นี่ก็หมูย่อนี่ถือว่าอันดับหนึ่งเลยของฝากของ
อืม
เออนี่ไป
ต้อนครับ
ไม่ใช่อันนี้แหนมหมูยอบ่ได้เอามาบ่
นี่แค่นี้เหรอ
หมูยอบ่ได้สั่งมา
บ่มี
อันนี้แหนม
บอกให้พี่น้องได้ฮู้นะครับว่า ของดีทบมีหลายแนวเป็นซื้อเป็นของฝากของต้อนครับอย่าลืมมาทบก็อย่าลืมครับซื้อไปของให้ไปฝากพี่น้องทางไกลเนาะ
อืม
ต่างถิ่นมาบ่ค่อยฮู้นะครับ สรุปแล้วคือทบมีของกินหลายแนวอันนี้คือเลือดแปลง มา
เดี๋ยวผมกินให้เบิ่ง
เป็นอาหารย้วน
เนี่ยครับ
เนี่ยตักให้เพิ่นเบิ่งแหน่มันข้างในมันเป็นสุกแล้ว
บ่มัน อย่าสิเดี๋ยวสิใจ
มันสุกหมดแล้ว
ผมเข้าใจว่าเป็นขนมสั้นครับเนี่ย ของหวานแน่นอนเลยผมว่าเนี่ยเปิดกันมาบนบ่แม่นครับอันนี้คือเลือดสดๆห้อยแล้วห้อยแล้ว
เอานี้ห้อยไป
อีหยังนะ
เอาให้ป้อนให้คุณนายอีกก่อน
เออ
ตับ
โอ้ยปากกระเดียง
โอ้ย มา in love กันในงานบุญอีกแล้ว
เอ้ย
กับ
มาเฮ็ดบุญเนาะ
มันก็เฮาทำบุญเนาะ
คุณนายได้ออกแต่
ใจกุศล
ตอนสุดท้ายป่ะ
ได้
เอานี่ดิ
ทำบุญนะครับ มาพี่น้องมากินน้ำกัน
เลือดแดงแซ่บๆกันดิ
ผมก็ฟื้นๆจากของน้อยอยู่เลย มันแดงโพดนะ
เออ
เลือดหมูมันวะ
แม่นเลือดหมู
เป็นหมูนะครับ
เป็นแต่ว่าเนื้อมันสุกแล้ว
เอาจักหน่อยครับ
เนื้อมันสุกทุกอย่างสุกแต่ว่าดิบอย่างเดียวเลือด
อืม โอ
แซ่บปะ
้
แซ่บ
แซ่บคัก
แซ่บปะ
มันก็สิมันๆไอ้บักทั่วน้ำเนี่ยนะครับก็มีตับลวกแล้วนะ แล้วก็เปรี้ยว บักนาวน้ำ ไอ้ส่วนข้างในมันอย่างเนี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
เป็น
ไก่
เนื้อหมูมันวะเนื้อหมูสับ
หมูหมูที่สับมาแล้ว
หมูเฮ็ดหมู
เพิ่นก็ปรุงมาแล้วนะครับ
แม่น
ก็เฮาก็ต้องใส่บักนาวเข้าไปอีก แล้วก็มี
แล้วแต่คนมัก
มันสิมันน้ำบักทั่วเนี่ย
อ
แล้วแต่คนมักเปืรี้ยวบ่
ม
ครับ
เปรี้ยว
โอ้ คักปวดเว้ย
เอา
ถ้าคนบ่กินเปรี้ยวก็บ่
แซ่บครับ
เบิ่งไกลๆนะมันเป็นจังได๋นั่น
ต้องใส่บักนาว
เอามาให้หมอลำเอ้ยให้
เออ
ปลาทำ
หมอแค่
บาทำ บ่กินเอา ท้องบ่รับ กะอันนี้มันอยู่น้ำกับ ท้องบ่รับท้องบ่รับ
เขาเป็นหยัง
แนวอื่นยังไม่กินเลย
เมียนตกมาเอาอยู่วันเดียว
นะ คือหาว่าพูด
ส่วน พี่น้องก็เบิ่งนี่
อืม
อยู่ทั้งหุ่นเขาจะเอิ้นปอเปี๊ยะนะ
เอาให้
เนี่ยปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ
ไอ้
แต่ว่าบ้านเราหมอ
นะครับ
บริการอะไรเราแก้ไม่เรา
แต่ว่าอยู่ทบนี่เป็น ย่อทอดนะ
หมูยอไอ้ยอแผ่นยอแผ่นยอทอด
ย อแผ่นยอทอด
ยืมหัวกันให้
เขาเอิ้นสรุปแล้วคือทั้งเบิด เขาเอิ้นเป็นหยัง
ข้าวปุ้นพันกับยอทอด
เป็นข้าวปุ้นพัน
เป็นอาหาร ของไอ้
ส่วนที่กินก็คือจังซี่แหละครับเนี่ย
คำใหญ่
ถือว่า
<laughs> แมนใส่ผักเลยนะ
โอ้ยผัก
ใส่ขนมจีนน้ำ
ผักหลายผักนะ
ขนมจีนผักละเอียด
ผักก็มีแต่แนว
มา
สดๆเลย
ไปก่อนแล้วก็ใส่ปาก
อันนี้แม่นหยังเนี่ย
เนี่ย
สะระแหน่ต้น
บ่
เนี่ย
จากแน่ต้น
แมน
สะระแหน่ต้นแต่ว่าบ้านเขาเรียกไอ้แมงดา
หอม
ผักแมงดาเขาเอิ้นผักแมงดา
ใบแมงดา แต่ว่าในเนี้ยซื้อมันน่ะสะระแหน่ต้น
หอม หอมขาว
เอาขนมจีนใส่หน่อยนึง
โอ้ย
เอานี่บ่ออกเหรอ
โอ้
ต้องกินน้ำต้องกิน
ขนมจีนใส่หน่อยนึง
ขนมจีนน้ำ
หน่อยเดียวไม่ต้องใส่หลาย
โอ้ยจักสิฟังคำผู้ใดครับหลายแนว
เอา
แล้ว
ผมสิเอาเข้าปากได้วะ
เอาน้ำ
เว้ย
นี่แหละคือปัญหา
จิ้มก่อน
มันสิบ่คือเฮากินเมี่ยงปลาอีหยังนี่บ่เนี่ย
คล้ายๆ
คล้ายๆกันนั่นล่ะ
คล้ายๆกันแหละครับ
โอ
แต่ว่าไอ้ตัวนี้มัน
้
แต่ว่าส่วนประกอบ
ที่เป็นไอ้ยอไง
โอ
มันหลาย
ยอทอดเนี่ย
้
อันนี้คือน้ำจิ้มของ
มันที่มีทอดกับไอ้สด
ใช่ล่ะ
นี่ครับนะครับ
ปอเปี๊ยะทอดอันเนี้ย
นี่ครับ
โอ้อันนี้ก็จะออกหวานหน่อยนึงมันบ่
ออกหวานครับออกหวานนะ
อืม
เอา
แม่
ไอ้
ตัวนี้แต่ว่ามันที่แซ่บกว่าปอเปียอยู่
ที่เหลือ ผมใส่ทั้งเบิดเนี่ย เอาคุณนายกิน
ว้าย ทำใหญ่บ่กินบ่ไหว
โอ้
โอ้ย
เจ้าอะไรเจ้าน่ะ
หมด
เสียสวยเลยเหรอ
เอาเลยวะ
เอาเลย
อ่ะ
เอาเลย
เอาเลย
ครับ
เอาเดี๋ยว
ก็สิกินตัวจังซั่น
เฮ้ย
เออละคำยังไง
ยกโป้น้ำแน่
โอ้ว่ามันเครื่องสูบน้ำเนาะ
ยกโป้น้ำแน่
พี่นั่นมาพี่เราไทยนั่น
เอาไว้ยกโป้น้ำแน่
ใช่ล่ะ
ยกโป้น้ำแน่
เอา
นะ บ่เอาให้เรายกโป้ก่อน
โอ
ไทยมาดีๆนะนี่
้
รสชาติเลย
เป็นจังได
เอายกโป้ก่อนเนี่ย ยกโป้ซื้อห้ามเบ้า
แซ่บครับ
โอ้
เอาแหนมมะยมเนาะ
โอ้แต่ว่ามักอันนี้ละเนี่ยไอ้เนี่ย
ฮะ เอาอีกวะ
บ่ไอ้มักอันนี้แหละเพราะว่า
มา
บ่เคยเห็นมันอาจจะมีอยู่ทาบอ
มันบ่เคยเห็นมี
มาเบิ่งใกล้ๆทางอื่นบ่เห็นครับผมก็
เดียว
บ่
เพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ย
เนี่ยมัน
ทางอีสานใต้บ่มี
แม่นบ่
อ
ครับครับ
บ่เห็น
ืม
เป็นเกี่ยวกับอาหารยวนบ่เนี่ย
แม่น
ครับ
มีทบอย่างเดียว
ทบเนี่ย
อุดรก็ยังบ่อยากเห็นบ่มีเลยอุดรก็บ่เห็น
พี่น้องเสื้อสายยวนนะครับหลายนะครับมีแต่คนหน้าตาดีๆนะครับเนี่ยเฮ็ดจังซี่นะ
โอ้ยแก้ว พวกเพื่อนรถแก้ว
ฮะ คนกินก็หน้าตาดีครับ
เออ
โอ้ย
เอากันลอง
โ
เอาลองเพลงใส่พร้อมนี่ไหม
อ้ย
เดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวจังว่ากัน
ลองเพลงใส่พร้อมว่า
เออ
อ้าวครับ
ร้องไห้ใส่เดือนเลย
ลองเพลงไอ้สาวหนองคายตัวเนาะมาหนองคาย
โอ้ยมันยังไง
ครับก็อยากให้พี่น้องได้เห็น ของกินอำเภอท่าบ่อครับ นี่แหละก็คลิปเล็กๆน้อยๆนะครับอยากให้พี่น้องได้รู้ว่าของดีท่าบ่อมีหลายครับ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับมาแวะสนับสนุน อุดหนุนอำเภอท่าบ่อนะครับ ว่างๆก็แวะเข้ามา
อืม
ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับ แฟนคลับฝั่งตาหลวยพาเพลิน นะครับ
FC น้ำบ่
FC น้ำนั่นละเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้พี่น้อง <laughs> ไม่
ไม่แต่ว่าออกงานนี่เขาไปต่อพุ่นเด้วันที่เนี่ย
ไปโคกหน้าตอนเห
ใครครับ
ไป
รอ
โคกหนองนาพุ่นเด้
ร้อยเอ็ดตัว
อ๋อครับจาก
เออก็ร้อยเอ็ดละ
เออ
ทำบุญแล้วกันทำบุญแล้วก็ที่กลับไปเดี๋ยว
เออเออแล้ว
<coughs> ยังไปเข้าดาวปีใหม่อยู่ที่โคกหนองนาตาหลวยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม